สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะอย่างตอนนี้นะคะหมอลำเสียงวิหคก็คือกำลังเตรียมที่จะมีการเปิดฤดูกาลนะคะสำหรับฤดูกาลที่ 4 นั่นเองนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงของการเตรียมตัวอย่างทางบอสนกเองก็ได้มีการอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังเตรียมสำหรับโชว์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะแบบว่ามาสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับแฟนๆรวมทั้งงานเจ้าภาพต่างๆที่ได้มีการจับจองคิวเข้ามาเนี่ยก็ถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปนะคะในฤดูกาลที่ 3 ของหมอลำเสียงวิหคก็เหมือนว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แบบว่าหลังจากที่หมอลำเสียงวิหคอยู่ในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดมาอย่างยาวนานเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดพอกลับมาเปิดวงเปิดฤดูกาลในครั้งนี้กับฤดูกาลที่ 3 ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็รอติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าที่ผ่านมาก็มีกระแสดราม่าเนี่ยเข้ามาเนี่ยเยอะพอสมควรในแต่ละเรื่องแต่ว่าหมอลำเสียงวิหคก็สามารถก้าวผ่านเข้ามาได้นั่นเองนะคะรวมทั้งก็มีศิลปินอีกหลายๆคนที่ได้มีการลาจากวงลงจากวงไปรวมทั้งนางเอกหมอลำนะคะอายุน้อยที่ตอนนั้นหลายๆคนก็ต่างชื่นชอบกันมากๆสำหรับยูกิเพ็ญผกาก็ได้มีการตัดสินใจลงจากวงไปด้วยเหตุผลส่วนตัวของเธอแล้วทีนี้เนี่ยนะคะก็เป็นนางเอกแพรวธิดาที่ได้มีการขึ้นมานะคะเป็นนางเอกประจำวงนะคะเราก็ได้มีการมารับบทเนตรวิไลนะคะในการแสดงลำเรื่องต่อกรไปในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเขาเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วก็ได้รับ แสดงสนับสนุนได้รับกำลังใจจากแฟนๆนะคะแล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รับผิดชอบแสดงได้ดีมากๆเลยแล้วครั้งนี้สำหรับปีที่ 4 หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรุ้นนะคะว่าครั้งนี้นางเอกแพรวธิดาเนี่ยกับตำแหน่งการเป็นนางเอกวงเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงแล้วก็จะมารับบทไหนอันนี้หลายๆคนก็ต่างรอลุ้นกันแต่ว่าสำหรับแพรวธิดาแล้วเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามากฝีมือนะคะแล้วก็ตีบทแตกทุกบทจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะได้รับบทไหนเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ดีตลอดอันนี้หลายๆคนนะคะก็ต่างมีการพูดถึงกันไม่ใช่แค่ด้านการแสดงเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของการร้องเพลงการรำหน้าเวทีเขาก็ทำได้ดีแล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆหลายๆคนก็ต่างชื่นชอบในความเป็นเอกลักษณ์ของแพรวธิดาแล้วก็เสน่ห์ของเขานะคะที่มีความเท่มีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวนะคะแล้วก็แบบว่าเรียกได้ว่ามีเสน่ห์เฉพาะตัวที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็แบบต่างชื่นชอบในเสน่ห์ของเขานั่นเอง แล้วพอได้รับโอกาสนะคะกับการยืนเป็นตำแหน่งนางเอกวงขนาดนี้เนี่ยนะคะเขาก็แบบว่าสามารถพิสูจน์ฝีมือให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นนะคะแม้ว่าเขาจะได้รับบทเร็วขนาดไหนหรือว่าจะต้องซ้อมแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เรียกได้ว่าเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่แบบว่าน่าชื่นชมในความทุ่มเทแล้วก็ความตั้งใจของเขามากๆเลยนะคะสำหรับนางเอกแพรวธิดานั่นเองนะคะยังไงก็รอส่งกำลังใจแล้วก็รอติดตามสนับสนุนนะคะสำหรับนางเอกแพรวคนนี้ของเรานะคะยังไงก็ อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเขาเนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับผลงานในฤดูกาลที่ 4 นะคะของวงหมอลำเสียงวิหกรับรองว่าปีนี้เนี่ยก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนแล้วก็สมการรอคอยของแฟนๆอย่างแน่นอนนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ อีกหนึ่งความประทับใจนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคที่เราเนี่ยนะคะได้มีการมาพูดถึงกันนั่นเองยังไงก็อย่าลืมรอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะผลงานของเธอเนี่ยกันได้รวมทั้งกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคด้วยและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครเนี่ยค่ะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ